สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้อีกวันหนึ่งกับการ จับช้างตกมัน เป็นพลายยอดรักนะครับนี่ไม่ได้โซ่ขาดครับแต่โซ่เล็กจะเปลี่ยนโซ่นะครับ เป็นการร่วมด้วยช่วยกันของ ชาวช้างของเราครับ ตอนนี้คุณหมอก็ได้ยิงยาไปแล้วนะครับ ชาวช้างก็เลยมาช่วยจับจะเปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับเพราะว่าโซ่ ที่ผูกอยู่นี้เล็กเกินไปครับเพราะว่ากลัวอันตรายขาดมาแล้วจะอันตรายนะครับ ก็ ของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อเหมานะครับยอดรัก ช่วงนี้ก็ กำลังใจรอบๆยืนให้กำลังใจกันรอบๆเต็มนะครับ ชาวช้างเราไม่ทิ้งกัน ยามทุกข์ยากยามยากก็มาช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันนะครับ ตอนนี้ก็ให้เซียนๆเขาเข้าไปครับเราเป็นผู้ ให้กำลังใจนะครับ นี่กำลังมัดขาหลังอยู่ครับเพราะว่าต้องมีความพร้อม เซฟความปลอดภัยให้กับ ควานช้างที่เข้าไปทุกๆท่านด้วยนะครับ ช้างตัวใหญ่กำลังเยอะถ้าเราไม่ เซฟจริงๆเราอาจจะพลาดได้นะครับ อันนี้นะครับนั่นตัวจริงเจ้าของจริงไปแล้วครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อเหมานะครับ กำลังเข้าไปแล้วนะครับ กำลังสั่งกันอยู่นะครับนี่ ครับหลวงพ่อกำลังสั่งให้ถอยอยู่เพราะว่า ก่อนที่จะหลุดเหมือน พลายสิริมงคลนะครับก่อนที่โซ่จะหลุดโซ่จะขาดนะครับก็เลย มาเปลี่ยนไว้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัย ของคนและช้างที่อยู่รอบๆด้านด้วยนะครับ สิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่ ป้องกันไว้ก่อน ถ้าเกิดหลุดออกมาแล้วเราค่อยมาแก้ไขมันจะยากลำบากครับ พอช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยครับ ดูครับ ทีม เราชาวช้างมาให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ช้างก็ยืนนิ่งให้ ยอมให้จับให้เปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเจ้าของช้างนะ การเตรียมโซ่ ไปแล้ว เอาจีเลยครับ ดูครับ กำลังยืนลุ้นให้กันลุ้นกันอยู่นะครับ ว่าช้างจะยอมให้เรา เปลี่ยนโซ่หรือเปล่ากันนะครับ เพราะว่า ต้องรอดูจังหวะช้างให้ช้างยอมด้วยนะครับเราไม่ใช่ได้ไปฝืน จนเป็นอันตรายนะครับ เมื่อช้างยอมแล้วก็มัดขามัดลายไว้เซฟความปลอดภัยให้เรียบร้อยถึงจะเข้าไปเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอะไรก็ เกิดขึ้นได้ถ้าเราประมาทนะครับ ถ้าเราไม่ประมาท ฟังคนนู้นบ้างคนนี้บ้าง เซฟความปลอดภัยซึ่งกัน โอ้ตอนนี้กำลังจะขึ้นหลังแล้วนะครับ เพราะว่าต้องขึ้นไปบังคับบน คอช้างด้วยนะครับ นี่ครับ ขึ้นไปแล้วครับ ก็ยังไงก็ ท่านผู้ชมแต่ละท่านบางท่านก็ใช้วิจารณญาณนะครับเพราะว่านี่คือช้างตกมันนะครับ เราต้องเซฟ ต้องมีการใช้ นี่กันบ้างนะครับแต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรแค่ป้องกันไว้นะครับเผื่อ ช้างฮึด ขึ้นมา เซฟความปลอดภัยให้กับช้างให้กับคนที่อยู่รอบๆด้านนะครับ วันนี้ก็จะมาทำก็มืดไปหน่อยนะครับเพราะว่า หลวงพ่อก็ได้ เปลี่ยนความคิดคือช้าเกินไปครับแต่วันไม่ได้คิดนะครับ มาคิดได้ตอน ค่ำแล้วไปดูโซ่เห็นโซ่ ไม่หมุนไม่นี่นะครับ เป็นเขาเรียกอะไรภาษาไทย ก็เลยกลัวโซ่จะขาดยามค่ำคืนครับ เลยมาทำช่วงนี้นะครับ ดูครับ พวกเราชาวช้างแต่ละท่านแต่ละคนมาคอยให้กำลังใจมาดู ช่วยกันนะครับ ตอนนี้ช้างก็ยอมให้ เปลี่ยนโซ่ แล้วนะครับ ไม่ขัดขืน ไม่ต่อสู้ นี่มีแต่ควานช้าง ชาวช้างควานช้างทั้งนั้นนะครับนี่ที่มาช่วยมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ก็โดนยาซึมไปดอกหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ยาช่วย ก็จับไม่ได้นะครับ พอหลังจากนี้ไปก็ เปลี่ยนโซ่เป็นอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ใช้ยาแก้ ฉีดแก้เข้าไปอีกนะครับ ให้เขา ถ้าเราไม่ฉีดยาแก้ยาคลายไป อาจจะอันตรายต่อช้างได้นะครับ เพราะว่า ช้างจะเป็น ยาพวกนี้แรงมากนะครับ ก่อนฉีดก็ต้องถามหมอด้วยว่ามียาแก้ยาคลายให้หรือเปล่าถ้าไม่มี จะไม่ยิงกันนะครับ อันตราย ยาชนิดพวกนี้ยาแรงมาก การปฏิบัติการเปลี่ยนโซ่ช้างตกมันวันนี้ก็ไม่มีอะไร ผิดพลาดนะครับเป็นไปตามแผนที่วางไว้ อย่างเรียบง่ายนะครับ เพราะว่าช้างก็ยอมให้ เปลี่ยนอย่างง่ายดายครับ ไม่มีการเจ็บไม่มีการ สูญเสียกำลังอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็จะถึงใกล้ฤดูหนาวลมหนาวมาช้างก็จะเริ่มตกมันกันเยอะแล้วนะครับช้างพลาย เพราะว่า ช่วงนี้จะเป็นช่วง ถ้าเป็นคนก็บอกข้าวใหม่ปลามันแต่ช้างก็อาหารช้างก็จะเริ่มมันกันครับหญ้าเริ่มมีน้ำมันและลมหนาวมา ก็ทำให้ช้างกิน ไปก็มีเพิ่มน้ำมันไปได้นะครับ ทำไมช้างถึงตกมันหน้าหนาวเพราะว่าหญ้า ช่วงนี้ก็เริ่มมันเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีลม ถ้าลมหนาวพัดมาเนี่ย จะทำให้ช้างตกมันได้เพราะ เปลี่ยนช่วงเปลี่ยนอากาศเปลี่ยน ฤดูนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไร เป็นไปตามแผนที่ได้วางไว้จริงๆครับ วันนี้ฝนตกแฉะด้วยครับนี่ ตอนนี้ภารกิจการเปลี่ยนโซ่ของพลายยอดรักก็ กำลังจะเสร็จสิ้นลงไปนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนโซ่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ การถอดโซ่ถอดไหลที่ขาหลังเสร็จก็ แล้วก็ฉีดยาคลายลงไปก็ จบลงไปนะครับ ไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงไปจากแผนที่เขาได้วางไว้นะครับ งานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ขอเสียงหน่อยครับ คนข้างบน โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ
เป็นเล็กควานเล็กของเรานะครับ
วันเล็กวันเล็ก
ของ ควานเล็กเป็นหน่วยหน้าตลอดครับพวกเราเป็นหน่วยหลังครับกองหนุนครับ เราให้กำลังใจครับ
ให้กำลังใจ
เพราะเรา ขายาววิ่งไม่เร็วเหมือนควานเล็กขาสั้นวิ่งเร็วก็ให้เขาไปก่อนครับ เราขาสั้นขายาวเลยวิ่งไม่ทันครับ ครับ มันบอกไว้เป็นอะไรไว้หาว่าอะไร
มันบ่ฟื้นไว้ปานนั้นเนาะ
ติดตามเรื่องอะไรจี
แล้วแกะเสือกยังเตรียมแกะเสือกยังนั่น
ครับตอนนี้คุณหมอก็กำลังจะมา ฉีดยาคลายให้แล้วนะครับ เพราะว่า เราต้องใช้ยาแก้ยาคลายให้นะครับ ไม่งั้นอันตรายต่อช้างครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องของเราช่องพลายทองคำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก่อนจากกันให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวย รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ตอนนี้ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นลงไปอย่างดีนะครับ ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ